เออได้สามคนพอดีนะ
นี่นะคะ เตรียมลุยส่วนที่เหลือนะคะ ฉาบในส่วนที่เหลือนะ แล้วก็มีกระดาษปูตรงที่ช่างฉาบแล้วนะคะ ตอนนี้ ว่าเอาออกจาก กระดาษก็เอาออกจากประตูนะคะ มีกระดาษรองอยู่
อืมได้ลงคลิปเลยลงแล้วเหรอ ค่อยสองช่องเด้อรอค่อยก่อน อืมเดี๋ยวกินข้าว ใช่ไหม อืม ไม่ได้ก็ไปปิดเลย อ๋อ ไม่หมายถึงว่าตอนเย็นนะสักสี่โมงไม่ได้ก็ไปปิดเลย น้ำตกน้ำตก มันเปิดไว้ตลอดตลอดวันตลอดคืน ไม่ได้บอกไม่ได้สี่โมงก็ไปเก็บเลย เอออยากไปไป อืม
โหลดได้นะ ค่อยดูเวลาเอ้ายังตีหนึ่งยังทันอยู่ก็เปิดคลิปที่สองเปิดคลิปที่สิบ ค่อยว่าจะทำให้มันได้ตั้งแต่หัวค่ำ วันนี้จะได้ฟ้าฝนนะคะเพราะว่า ฝน เมื่อคืนนี้พายุลมแรง ตกหนัก ไปดูปลานะคะปลาไม่มาปลาไม่ไหลนะคะฝนตกได้เลย ตอนนี้ก็ระหว่างรอ
วันนี้เสร็จแน่ๆ วันนี้เสร็จแน่ๆวันนี้ เมื่อวานช่างน่าจะไปธุระ ไปธุระเนาะ อ่ะ ผสมปูนแล้ว พร้อมฉาบ
ดูไร่ดูนา
โอ้มีธุระที่ไร่บ่
ไปดูได้ดูนะ ร่วงหรือเปล่า
โอ้ นี่ปูกระดาษแล้วท่านผู้ชม
ใกล้สิพ่อเกี่ยวแล้ว
นี่ค่ะเป็นปูกระดาษแล้วนะ
เออก็ดีเนาะเขาจะได้กินเขาว
อันนี้เสร็จแน่นอน เสร็จแน่นอน
ว่าน้ำมันแห้งไว้
โอ้ เหลือแค่ตรงนี้เอง นี่นะ ช่างบอกว่า อู้
เออใส่คือกันตัว
อืม
บ้านข่อยก็ใส่แต่เขาอีเจนละ
อืมอีเปี้ยแหละ
ใส่ใส่เขาอันอื่นน่ะงามก็งามอยู่แต่ว่ามันมีพอกิน กันเสื้อเข้า
อืมจับเหลี่ยมก่อนจับเหลี่ยมก่อน
กันเขาเสื้อปีไหลให้งามเนาะ
อืม
จักมีมีงามพร้อมกันได้ โอ้ใหญ่ก็
มาถึงก็ลุยต่อเลย
โอ้ก็ใหญ่ต้นก็ใหญ่งามก็งาม
เออ
บัดเกี่ยวเข้ามายัดกระสอบแล้วนะ
อืม
ได้เถิงสอบ
อันนั้นก็ภูไทยมาแล้ว
เข้าเข้ากอได้
เขาเขาเสีย
อันนั้นไปข้าวภูไทยแล้วตอนนี้
เจ็ดกระสอบเข้าอีเจ๊ได้เก้ากระสอบ
นั่นข้าวก็ชอบ
เออ
เออว้าวผู้ไทยอีสานมันหนาว
นั่น ข้าวภูไทยน่ะละเออเอา
ปุ๋ยบ่ถึงมันก็บ่อยากใส่เขา
อ
แม่
เอง
ืม
ข้าวอีเจ๊นะคันคุยไม่ถึงนะเบิ่งมันถึงมันไม่ได้เข้า
อืมอย่างนั้นเป็นภูผ้าแล้ว
แต่ว่าคันเข้าไม่พอแล้ว
ปูผ้าพร้อมฉาบ
งามแล้ว
ว่าขัดดำมาไหมไม่คักเนาะ
เออ
อืม
ถ้าคุยหลายแห้งงามหลายมันไม่ล้นอยู่ แล้วข้าวก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้เยอะ
อืม
หน้าแบบนี้นะครับ อันนี้วาน วานไม่ได้เป็นเก้าปีแล้ววานมันเลย
อืม
ว่าน
โอ้นี่บลายด้วย
เอาหน้ามีหกกว่าตา
นะ
หน้ามีหกบอกว่าจะสาวปี
มันกับโบราณเลยหน้าเลย
แล้วมันก็ยังเป็นยาของมัน
อืม เวลาปีนี้มัน
ให้หยดลงพื้นผ้าเลย
หน้ามัน
โอ้ตัวนี้มันก็สาร
นี่นะ
แต่พอได้ทำหลายพอได้ค่าน้ำ
เออผู้ดีก็มีแต่ทายา
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้เหลวไปบ่
อืม
โอ้มีหน้ามันเหลวเนาะ
มันเหลือ
ถ้าเหลวแล้วมันจะหล่นเลย
มันจะหล่น
อืม
เด็ดสุดๆมาอีกก็ได้
น้ำหลายโพด
อืม
มันก็พูดแล้วเขาบอก
เออพูดแล้ว
อืม
เอาอันนั้นใส่อีกบ่
พูดเหลวพูดเหลว
เอาใส่ใส่อีกบ่มันมันก็ ใส่มันก็ได้น้ำอยู่เนาะมันติ
อืม
ตรง
เหลือสามแผง
ไหม
ตั้งทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ ไว
จ้ะ
เดี๋ยวมาดูตอนทาสีนะว่าจะสวยขนาดไหนนะที
เคลือบเงา
ลงสีเคลือบเงานะ ขนาดยังไม่เสร็จยังดูยังสวยแล้ว
เฮ็ดใดมัน
อืมแข็งแรงแข็งแรง
เฮ็ดใดมันสิออกติ
ฮะ
เฮ็ดใดมันสิออกว่าติ
<laughs> อืม
เออ
ที่ปูดที่ไหล
นี่ค่ะวันนี้ปูแล้วนะเรียบร้อย
เออมันฝุ่นที่ไหลเลือดมันจังละอ้อมนะ
เนี่ยค่ะ
เอาใส่น้ำเด้มันหมดแล้ว
อัปเดตล่าสุด
อ๋อ